สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาวิ่ง ถนน เส้นทางใหม่จริงๆต้องต้องบอกว่าไม่ใหม่ละเป็นถนนสายเก่าที่ผ่านการปรับปรุงมาจนมีสภาพน่าใช้นั่นคือถนนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับใครที่วิ่งสายเหนือโซนแพร่พะเยาเชียงรายน่านจะรู้จักเส้นนี้ดีนะครับสมัยก่อนก็จะเป็นเส้นยอดฮิตในการขึ้นเหนือสมัยก่อนคือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะ นะครับแล้วตอนหลังเราก็จะมาใช้เส้นสายเอเชียวิ่งชนนครสวรรค์แล้วก็ไปเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดพิจิตรพิษณุโลกแทนนะครับมาถึงตอนนี้ เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยถนนสภาพยับเยินมีการก่อสร้างซ่อมแซมกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับขณะที่เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยถูกขยายจากสองเลนสวนที่สภาพแย่ๆเละๆกลายเป็นสี่เลนเกือบหมดละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถนนเรียบกริบน่าวิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาวิ่งดูแต่ว่าจะขอเป็นเส้นทางวิ่งย้อนละกันจาก พิษณุโลกมาออกอินบุรีเพราะว่าตอนขามาผมวิ่งตอนกลางคืนซึ่ง กล้องหน้ารถผมมองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปพยายามตัด ตัดให้กระชับที่สุดละนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันครับ อ่ะครับถ้าเราวิ่งมาจากอุตรดิตถ์นะครับวิ่งถนนเบอร์สิบเอ็ดมา พอใกล้ก่อนถึงตัวเมืองมันก็จะมีแยกใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย วิ่งตามเบอร์สิบสองมานะครับแล้วก็จะมาชนแยกนี้แล้วเดี๋ยวเราขวาอีกทีหนึ่งเพื่อเข้า เพื่อเข้าถนนเบอร์สิบเอ็ด นะครับแล้วจากนั้นก็เกาะถนนเบอร์สิบเอ็ดยาวๆเลยจนไปออก อินบุรีหรือสายสายเอเชียเนี่ยครับก็ช่วงแรก วิ่งเข้าเขตตัวเมืองก็จะจะรถเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ผมกลับมาจากน่าน วันที่สิบเอ็ด นะครับกรกฎาคมนะครับจริงๆชาวบ้านเขายังไม่กลับกันหรอกผมผมผมกลับมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นช่วงช่วงเย็นๆด้วยสี่โมงน่าจะสี่โมงบ่ายสามบ่ายสี่ นะครับก็จะรถเยอะนิดนึงแต่ไม่มีอะไรครับไม่ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับก็จะเจอช้าแช่ขวา กับ อะไรนะ คอกซิ่งนะครับคอกซิ่งควันดำ นะครับช่วงนี้ยังยังไม่มีอะไร นะครับเป็นสี่เลนถนนสังเกตว่าถนนเพิ่งทำเสร็จนะครับก็ผิวถนนเรียบกริบเลยวิ่งซ้ายก็ก็สบายไม่ไม่ไม่ต้องกังวลว่าช่วงล่างจะพัง นะครับเดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นเป็นแยกไฟแดงละนะครับข้างหน้าจะเป็นแยกอะไรนะแยกสากเหล็กนะครับตัดถนนเบอร์หนึ่งหนึ่งห้า นะครับก็ ยาวๆได้เลย นะครับ นะกำลังจะเข้าเข้าแยกละ นะครับก็ช่วงนี้ยังยังถือว่าอยู่ในเขตตัวเมืองของ ของพิษณุโลกก็จะรถเยอะนิดนึงนะครับก็ มีร้านคงร้านค้าก็ช่วงนี้ยังพอมีปั๊มน้ำมันนะครับถ้าใครจะเข้าห้องน้ำจะเติมน้ำมันก็ แวะก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวออกไปแล้วเนี่ยเส้นนี้ออกนอกเมืองไปเส้นนี้ปั๊มน้ำมันค่อนข้างค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับสายเอเชียหรือหรือสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับก็ อาจจะต้องเตรียมตัวนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวดูแผนที่นะครับเนี่ยที่ผมวงไว้ก็คือตัดเส้นหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ครับก็พอออกจากเส้นออกจากแยกสากเหล็กมาก็ วิ่งต่อกันครับถนนเรียบกริบเป็นช่วงนี้จะเป็นสี่เลนยาวๆไปนะครับก็ ฟ้าเริ่มมืดอีกแล้วจะบอกว่าช่วงเนี้ยถ้ารถใครมี Adaptive Cruise Control หรือมี Cruise Control เนี่ยเปิดแล้วก็ล็อกความเร็วได้เลย ตั้งไว้สักร้อยหนึ่งขับสบายๆครับไม่ รถไม่เยอะด้วยแล้วก็ พักเท้าซ้ายได้ยิ่งถ้ามี Adaptive ก็เปิด Lane Keeping นะครับมันก็จะเอามือแค่แตะๆพวงมาลัยก็ที่เหลือเดี๋ยวรถจัดการให้เพราะว่าถนนเพิ่งทำเสร็จ เส้นเส้นแบ่งถนนเส้นแบ่งเลนก็ยังค่อนข้างคมระบบมันจะจับจับได้อยู่แล้วขับสบายเราไม่ต้องตั้ง ความเร็วสูงๆนะครับตั้งความเร็วต่ำๆนี่แหละร้อยหนึ่งกำลังกำลังดีร้อยร้อยสิบนะครับกำลังกำลังสบายเลย นะครับ เดี๋ยวเส้นนี้เราจะวิ่งไปหาแยกเขาทรายตัดถนนเบอร์หนึ่งหนึ่งสาม นะครับ ก็ เดี๋ยว ไปยาวๆอย่างที่เตือนนะครับเส้นถนนเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยพอออกจากจากช่วงอะไรนะสากเหล็กมาเนี่ยปั๊มน้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับแทบไม่มีเลยห่างกันค่อนข้างเยอะฉะนั้น ใครจะเติมน้ำมันใครจะเข้าห้องน้ำใครจะหาของกินจัดการให้เรียบร้อยก่อนที่ตัวเมืองพิษณุโลกหรือที่สายเอเชียถ้าถ้าจะวิ่งขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวข้างหน้ามันจะเป็นเนี่ย เดี๋ยวข้างหน้ามันจะเป็นทางทาง สองเลนสวนละนะครับ ก็จะมีอยู่ มาเป็นช่วงๆแหละแต่ถนนก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับถนนถือว่าค่อนข้างดีเลย นะครับอ่ะอันนี้เป็นเป็นสองเลนสวนก็ ถามว่ารถเยอะไหมก็ก็พอสมควรระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งไม่ถึงกับน่ารำคาญ นะครับก็ ไปได้เรื่อยๆอาจจะต้องฝึกทักษะการขับนิดนึงแล้วก็พอใกล้แยกเขาทรายเนี่ยถนนก็ปุปุปะปะพอ พอจะน่ารำคาญหน่อยนึงอันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองแวะแวะเซเว่นเซเว่นได้นะครับแต่ปั๊มผมหาไม่เจอเหมือนกัน นะครับ เนี่ยถนนก็จะปุปะปุปะหน่อยนึงเดี๋ยววิ่งเข้าเข้าแยกเขาทรายละ นะครับ ไปเนี่ยอ่ะเข้าเข้าเข้าไฟแดงละ นะครับเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวเบรกไฟแดงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูแผนที่นะครับที่ที่ผมวงแดงไว้นะครับตัดถนนเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับ จากนั้นพอเราออกจากแยกเขาทรายมาคราวนี้ก็จะเป็นสี่เลนยาวๆละ นะครับไปชนแยกหนองบัว นะครับถนนเบอร์สองสองห้า นะครับก็จะบอกว่าผมว่ามันขับง่าย คือถ้าเทียบกับเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย จำได้ว่าเป็นสี่เลนสี่เลนหมดนะครับแต่ว่าอันนั้นปุปุปะปะถนนชำรุดค่อนข้างเยอะ นะครับตอนหลังตอนหลังก็เลยแทบแทบไม่ได้ขึ้นเชียงรายหรือน่านเลยนะครับสมัยก่อนสมัยก่อนตอน ช่วงกำแพงเพชรนครสวรรค์เละๆเนี่ยผมก็จะวิ่งเวลาไปเที่ยวปลายปีผมก็จะเลือกไปเชียงรายไปน่านไปพะเยาวนๆอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าหนีถนนหนีถนนพังนะครับเพราะว่าวิ่งหนึ่งเจ็ดณตอนนั้นตอนนั้นก็คือสิบปีที่แล้ว ถนนดีกว่านะครับพอตอนหลัง ฝั่งกำแพงนครสวรรค์ถนนค่อนข้างดีละก็เลยวิ่งวิ่งเส้นนั้นแทนนะครับก็กลายเป็นว่าเชียงรายเชียงรายน่านไม่ค่อยได้วิ่งนะครับเดี๋ยวเรา เข้าแยกละนะครับตัดถนนเบอร์สองสองห้านะครับเรียกว่าแยกแยกหนองบัวนะครับ ก็รถไม่เยอะ สี่โมงกว่าห้าโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยว ขึ้นแผนที่ให้ดูครับ นะครับที่วงแดงไว้ตัดเบอร์สองสองห้านะครับ อ่ะไปกันต่อครับก็ถนนยังดีเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปชนแยกไผ่สาลีนะครับตัดถนนเบอร์สามศูนย์ศูนย์สี่ นะครับก็อันนี้จะเป็นสี่เลนยาวๆนะครับก็ถนนเรียบวิ่งซ้ายสบายนะครับรถรถน้อยด้วยนะครับไม่รู้ไม่รู้เป็นเพราะช่วงเทศกาลหรือเปล่าหรือรถบรรทุกเขารอรอออกกลางคืนก็ไม่รู้ นะครับก็ถือว่ารถรถน้อยคนยัง ยังไม่ รู้จักยังไม่ค่อยกล้ามาใช้ยังยังไม่รู้ว่าเขาทำเสร็จถนนก็เลย รถน้อยหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวผมว่าปลายปีคนน่าจะรู้กันเยอะละก็ อาจจะอาจจะติดนะครับอาจจะรถเยอะกันสำหรับเส้นนี้นะครับยกเว้นแต่ถ้าเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดซ่อมเสร็จทันนะครับคนก็จะวิ่งหนึ่งเจ็ดแต่จริงๆถ้าดูถ้าดูแผนที่นะครับวิ่งวิ่งเบอร์สิบเอ็ดจากอินบุรีไปพิษณุโลกเนี่ยระยะทางน้อยกว่า วิ่งเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ หนึ่งหนึ่งเจ็ดมันจะต้องเข้านครสวรรค์ก่อน แล้วก็ค่อยแยกออกไป เราก็จะไปเจอรถรถติด เดี๋ยวนี้มีมันสามารถวิ่งบายพาสได้ออกบายพาสแล้วก็ไปเข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้ ไม่ต้องวิ่งเข้าตัวเมืองเหมือนสมัยก่อนนะครับอ่ะอันนี้เข้าแยกเข้าแยกไผ่สาลีละ ตัดถนนเบอร์สามศูนย์ศูนย์สี่นะครับ ก็ติดไฟแดงคันแรกเลย นะครับฟ้าครึ้มๆแต่ไม่ตก นะครับ ตอนนั้นก็ ห้าโมงกว่าละห้าโมงเย็นนะครับที่วงแดงไว้ นะ อ่ะไปกันต่อครับก็ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปแยกตากฟ้านะครับถนน ยังค่อนข้างดีนะครับถนนยังค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างดีสิต้องบอกว่าถนนดีเลยเรียบกริบนะครับวิวก็สวยช่วงนี้วิววิวกำลังสวยเลยวิวเป็นทุ่งนานะครับพระอาทิตย์กำลังตกด้วย นะครับวิวสวยมาก เนาะก็ตรงนี้ตรงนี้ปั๊มน้ำมันน้อยนะครับยังยืนยันว่าปั๊มน้ำมันน้อยจริงๆอนาคตใคร ใครมาตั้งลงทุนตั้งปั๊มน้ำมันเนาะแบรนด์ใหญ่ๆหน่อยจะปั๊มเขียวปั๊มฟ้าก็ผมว่า น่าจะทำกำไรได้ดีปั๊มใหญ่ให้รถบรรทุกจอดได้รถเล็กจอดได้มีพื้นที่เหลือๆมีอะไรนะมีของกินเยอะๆมีหลากหลายหลากหลายร้านก็น่าจะทำกำไรได้ดีใครสร้างก่อนได้เปรียบนะครับก็ วิ่งยาวๆไปครับชิดซ้ายก็ได้ถนนฝั่งซ้ายก็ดีก็หวังว่ามันจะจะดีได้ยาวๆเนาะอ่ะเนี่ยครับก็มาถึงตรงนี้เริ่มบีบละจากสี่เลนกลายเป็นสองเลนสวนละ นะครับ ก็ช่วงนี้ถนนยังสองเลนสวนเป็นสองเลนสวนที่ ผิวถนนค่อนค่อนข้างเรียบนะครับเดี๋ยวมันจะไปเละๆตอนท้ายอาจจะมีปุปุปะปะนิดๆหน่อยๆแต่ถือว่า ค่อนข้างดีแหละนะครับขับขับสบายนะครับก็ พอสายๆสายๆหน่อยก็จะมีรถเยอะนิดนึงถ้าถ้ากลางคืนจะขับสบายกว่านี้รถจะน้อยกว่านะครับแต่ก็ทัศนวิสัยการมองก็จะยากแล้วก็สังเกตอย่างช่วงนี้ คุณไม่เห็นเสาไฟเลย นะครับฉะนั้นช่วงนี้มืดสนิทสองเลนสวนที่มืดสนิทด้วย นะครับแต่ว่าใครขับอย่างที่บอกครับใครขับเส้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดจนชินแล้วหรือขับต่างจังหวัดมือขับต่างจังหวัดจนชินผมว่าอันนี้เรื่องเรื่องปกตินะครับก็วิ่งกันประจำแต่ว่าถ้าใครไม่เคยขับ นานๆออกต่างจังหวัดทีก็ อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะลูกพี่เขาแซงมาเนี่ย สองเลนสวนจะต้องระวังแบบนี้ครับพวกแซงสวนมาแบบไม่สนใจใครนะครับอ่าอันนี้เข้าแยกเข้าแยกตากฟ้าละ นะครับ ก็เดี๋ยวติดไฟแดงกันแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จากนี้ไปเดี๋ยวเป็นเป็นสี่เลนแล้วเดี๋ยวจะไปจะเหลือสองเลนอีกทีหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแยกตากแยกตากฟ้าที่เราชอบเรียกกันบนถนนเส้นนี้ว่าแยกตากฟ้านะครับตามที่วง วงแดงเอาไว้ เนาะก็คือตัดถนนพหลโยธิน ก็ไปกันต่อครับ ข้ามแยกตากฟ้าแล้วก็จะกลายเป็นยังเป็นสองเลนสวนอยู่นะครับแต่ว่าจากแยกตากฟ้าไปเนี่ยถนนไม่ค่อยดีละ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพถนนแย่กว่าฝั่งขาออกจากกรุงเทพนะครับฝั่งขาออกจากกรุงเทพถนนถนนเรียบกว่า นะครับอันนี้จะปูปูปะปะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับก็ อาจจะฝากฝากไว้นิดนึงก็เดี๋ยวเทศกาลเนาะใครจะคิดคิดจะมาใช้ก็อาจจะระวังนิดนึงแล้วกันตอนตอนกลางคืนนะครับเพราะทางค่อนข้างมืด แล้วก็ ถนนสองเลนสวนเนี่ยก็ต้องมีทักษะในการในการแซงรถวิธีการแซงรถในในระดับหนึ่งนะครับยิ่งถ้าเป็นรถที่กำลังเครื่องน้อยๆเนี่ยก็จะจะเหนื่อยนิดนึงเวลาแซงนะครับกว่าจะกดกว่าพี่เขาจะขึ้น เนาะก็ อึดใจใหญ่ๆนี่ฝนเริ่มฝนเริ่มมาแล้วปล่อยๆ นะครับ อันนี้ก็คันนี้ปั่นน้ำฝนอัตโนมัติแต่ลูกพี่เขาก็ตามใจเขาเลย บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำไม่รู้อะไรของเขาเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ยังยังเรียบเรียบเดี๋ยวใกล้ๆจะ ปุปะปุปะละ ก็ เอ่อรถยางหนาๆไม่ค่อยเท่าไหร่ มันก็ลูดได้ยางหนาๆช่วงล่างนิ่มๆเนี่ยแต่ถ้ายางบางๆนี่ก็ระวังดุ้งนิดนึงแล้วกันระวังล้อดุ้งนะครับเนี่ยเห็นถนนมันปูปะปะแต่สังเกตฝั่งตรงข้ามถนนค่อนข้างเรียบ ถูกไหมครับอ่ะลองดูดูกล้องเนี่ยอันเนี้ยปุ้งปุ้งยาวเลย นะครับ ก็ เนาะดูฝั่งตรงข้ามเข้าใจว่าฝั่งเขาเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมพวกพวกจะมาแบบเนี้ย นะครับพวกจะมาแบบเนี้ยอันเนี้ยใครจะขับ ระวังนิดนึงแล้วกันโดยเพราะเส้นเนี้ยจะขับโหดโหดกว่าเพราะว่าเป็นเส้นที่รถบรรทุกเขาใช้กันมานานมากละ แล้วก็นิสัยการขับขี่ก็สไตล์รถบรรทุกเลยก็คือฉันรถใหญ่ฉันไม่สนรถเล็กต้องหลบนะครับซึ่งก็เราต้องมือไวตาไวนิดนึงแล้วกันในการในการหลบนะครับเนี่ยสังเกตถนนฝั่งฝั่งขาห้องเทพปึ้งปึ้ง ปะยางมาต่อย ไม่เรียบเลยนะครับปะยางมาต่อยไม่เรียบเลยค่อนข้างยาวก็ หักหลบเอาแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มีหลุมลึกหรอกครับแต่ว่า ก็สงสารช่วงล่าง นะครับสงสารช่วงล่างอ่ะอันนี้ ออกมาเป็นสี่เลนละก็จะมีแค่แค่ช่วงเมื่อกี้ นะครับอันนี้ผมตัดคลิปเนาะให้มันสั้นให้มันสั้นลงนะพอจากนี้ก็ยาวๆไปแล้วเดี๋ยวออก ออกสายเอเชียละเนี่ยครับข้างหน้าก็จะเลี้ยวซ้ายออกสายออกสายเอเชียละ นะครับ ก็ รวมๆเวลาก็ กี่ชั่วโมงนะเกือบเกือบสามชั่วโมงเนาะเมื่อกี้บ่ายสามกว่าตอนเข้าเข้าถนนนี้นะครับก็เกือบเกือบสามชั่วโมงผมมีแวะปั๊มอยู่รอบหนึ่งแวะส่งของอยู่รอบหนึ่งนะครับประมาณก็สองชั่วโมงกว่า นะครับพอออกสายเอเชียมาอันนี้ก็ไม่มีปัญหาละถนนคุ้นเคย ผมว่าสายเอเชียขับง่ายสุดละ ครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไว้เป็นเป็นทางเลือกละกันสำหรับใครจะจะขึ้นเหนือไปโซนน่านพะเยาแพร่เชียงรายนะครับเส้นสิบเอ็ดขับง่ายกว่าสั้นกว่าดีกว่า เบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดแต่ มืดนะ ถนนสองเลนสวนนะอันนี้ต้องพิจารณาฝีมือตัวเองว่าไปได้หรือเปล่านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ